เอาละนะคะวันนี้สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะคะเราจะพาทุกคนไปดูคลิปตัวอย่างของ champion สองพันยี่สิบสาม ว่าปืนมันเป็นยังไงเงื่อนไขมีอะไรบ้างเอฟเฟกต์เป็นยังไงพร้อมกับคำในใจของดิฉันเองที่อยากจะบอกไปกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ขอแนะนำเลย Termcodegame บริการเติมเกมมือถือ เกมออนไลน์ บริการดี สะดวก ปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ส่วนสาวก VALORANT ไม่รู้จะเติมเกมที่ไหน เติมได้ที่นี่ เพียงแค่คุณบอกชื่อและแฮชแท็กก็สามารถเติมได้แล้ว แถมยังได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้มีแค่ VALORANT ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Overwatch แอล โอ แอล เกมอื่นๆอีกเพียบ ทุกคนสามารถทักได้ที่เพจ Termcodegame ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
หลังจากที่นางปล่อย spoil รูปออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งคลิปก็มาต่อๆกันเลย แต่ฉันก็ยังไม่ได้ทำเนาะ ฉันก็เพิ่งจะมาทำตอนนี้แหละ ทำตอนที่มันใกล้จะออกนี่แหละ ทุกคนคิดยังไงกับ champion ของปีนี้บ้างเม้นบอกประวานหน่อยนะคะ เกมเปิดมา สาม ปี แข่งทุกปี สกินพิเศษ champion ก็จะมาทุกปี ซึ่งปีนี้ก็เหมือนกัน เราไปดูกันว่าหน้าตาของ champion ปีนี้เป็นยังไง และนี่ก็คือ champion ของปี สองพันยี่สิบสาม รูปทรงและลักษณะก็จะแตกต่างกันของทุกปีตามคอนเซปต์ของงาน แต่ดูๆไปทรงมันก็เหมือนพาเหมือนกันนะเนี่ย แค่สีกับเอฟเฟกต์ของตัวสกินมันแตกต่างกัน เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์ตอนยิงกับเสียงปืนจะเป็นยังไง
Last player standing.
ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับประวานคิดว่าสกินนี้มันก็สวยนะ มันดูทันสมัยดี แต่ตอนแรกอะคิดว่าแบบ finisher มันจะไม่สวยใช่ปะ แต่พอไปดูจริงๆแล้ว finisher มันสวยมาก อลังการอยู่ อันนี้คือจากใจตรงๆเลยนะ คือขอบ่นหน่อย เงื่อนไขการ kill อะทุกๆ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เนี่ย มันจะได้เส้นม่วงๆตรงปืนใช่ไหม เอฟเฟกต์ปืนอะแต่แบบมันเยอะไปปะวะสันขวาน กูก็ไม่ได้ยิงเก่งขนาดนั้น บางทีคืออยากเห็นเอฟเฟกต์เต็มกูต้องไปส่องของคนอื่นเหรอ เบิร์ดคำสิวาได้ตอนนี้ มาดูสกินมีดกันต่อเลยดีกว่า มีดนั่นก็คือ kunai นั่นเอง เอาคลิปตัวอย่างไปดูกันก่อนอ่ะ เราจะมาบอกความรู้สึกตอนเห็นรูปภาพของสกินที่ปล่อยออกมา ในหัวนี่คิดเลยแบบแม่งต้องควงสลับมือกันแน่ๆเลย แต่ที่ไหนได้ มันก็ไม่ต่างจาก kunai ปกติเลยเฮ้ยเอาเวลาไปทำพัดมาสินะ ขอดีกว่านี้แรงกว่านี้ไม่ได้เหรอสาว ทุกคนคิดว่ามันควรจะต้องเป็นยังไง คอมเมนต์บอกประวานหน่อยนะ เอาเป็นว่าฉันพูดทุกอย่างในใจที่คิดออกมาหมดแล้ว ขอบพระคุณที่รับฟังนะคะทุกคน ถามว่าซื้อไหม ซื้อดิ มันแลอะเก็บไว้อีกแปดปีอาจจะยิงเก่งก็ได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ข้อมูลประการใดผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ ถ้าใช่กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย